สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้เด็กอยู่ตรงเนี้ยหายไปไหนไม่รู้จะเปลี่ยนชุดนอนมาเป็นชุดกระโปรงให้เขาอ่ะหายเลย แล้วอยู่ชั้นบนใส่เสื้อตัวนี้มันหลวมสบายดีเนาะแม่เปลี่ยนกระโปรงให้นะคะ แม่เปลี่ยนชุดกระโปรงให้นะคะ นี่สวยไหมคะทุกคนกลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นลูกสาวเนี่ยใส่กระโปรงให้เนี่ย เราจะได้ทำกาแฟไหมวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนก่อนลูก สวัสดีค่ะทุกคนก่อน ไป พาเด็กลงไปทำกาแฟดีกว่า เรายังไม่ได้ไปไหนเลยพี่ถอดเสื้อแล้วไม่เป็นไร เขาก็อยู่ในห้องเขาเนี่ยไม่ลงไปกับแม่แล้วใช่ไหมดูสิหลบหลบงั้นแม่ลงไปก่อนนะคะ พี่อยู่นี่นะคะ อะไรก็ตุยสวยจังเลย ไม่มาไม่มาใช่ไหมเราก็ บดเครื่องแต่อุ้ยหอมมากยังไม่ได้ทำอะไรเลย ค่ะทุกคน ใส่เครื่องบดกาแฟกันไปเลยจ้า สบายทำคนละครั้งสบายเลย หอม เคยค่ะหิวแล้วหิวแล้วรีบตั้งเตากันเลยค่ะแล้วก็รอไม่นานจ้าไปมาแล้วกินคาราเมลเรียกมา แต่ยังไม่ออกเดี๋ยวรอให้เขาออกระหว่างรอนี่พาทุกคนมาอุ่น นมโอ๊ตกันดีกว่า แต่ว่านี่ จะเติม เนยอัลมอนด์ไปด้วยแล้วก็ เมล็ดเจีย กาแฟเราก็จะมีชื่อว่าอะไรเอ่ยวันนี้ก็จะมีชื่อว่าอุ้ยหอมกาแฟนมโอ๊ต เนยอัลมอนด์เมล็ดเจียค่ะทุกคนโอ้ยนมโอ๊ตข้นๆไม่พอจะเติม เนยอัลมอนด์ สักหนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยจ้าใส่เลยนะ โอ้โหโอ้โห นี่หอมเพิ่มขึ้นมาก็เมล็ดเจียอีก หนึ่งช้อนโต๊ะถ้าใส่น้ำร้อนแบบ10 นาทีเงี้ยเขาก็พองตัวละ โอ้โหใส่ไปเลยจ้าทุกคนเห็นไหมเนี่ย นี่ ใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็ปิดไฟได้แล้วนะเพราะว่า เดือดอุ้ยสีอัลมอนด์ชนะสีโอ๊ตมาแล้วเหลืองๆเข้มๆทุกคน ได้แล้วเหรอ กาแฟได้แล้วปิดเลยถอดปลั๊กเลย กาแฟได้แล้วถือว่า หอมฟุ้งเลยแต่วันนี้อากาศเย็นนะนี่จะทำเมนูร้อนที่เราอุ่นๆไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เอากาแฟที่ทำเสร็จแล้วมาเทใส่เลยโอ้ ไหนๆก็ปิดกาแฟไปแล้วแวะมาดู นมโอ๊ตเนยอัลมอนด์เมล็ดเจียของเราอุ๊ยสีอัลมอนด์ชนะจริงๆด้วยเม็ดเจียเริ่มพองตัวแล้วค่ะทุกคนไปเอากาแฟมาด่วนๆจะได้กินร้อนๆกาแฟสงบแล้วอุ้ยเนียนกริบ หอมมีความไออยู่นะ หอมละมุน ว้ายไปประกอบร่างกันค่ะ ร้อน แกตอนนี้ก็ตักแบ่ง นมโอ๊ตเนยอัลมอนด์เมล็ดเจียที่เราต้มไว้ด้วยกันมาแล้วจ้า เราต้องถ่ายคู่กันไว้ทำปก อุ้ยหอมเทเหอะเทเหอะ ใช้ช้อนขั้นนิดนึงไหม โอ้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 แต่ว่าเขาเลอะอุ้ยทำไมนี่ทำเลอะหมดเลยทุกคน นี่ทำเลอะเต็มโต๊ะเลยอ่ะ ดูดูดู โอ้เขาก็ยังอุตส่าห์แยกชั้นให้นะทุกคนในถ่ายรูปก่อนโอ้ มีความแยกชั้นสวยงาม กาแฟ นมโอ๊ตเนยอัลมอนด์เมล็ดเจียของนิด ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน อุ้ยหอมอ่ะ หอมมากกาแฟเขาจิบได้หมด แต่พอจิบกาแฟหอมกาแฟนำนะแต่ว่า ยังไม่ได้คนนะ ได้กลิ่น เนยอัลมอนด์มาด้วยแล้วอะ นมโอ๊ตด้วย นี่นะนี่จะคนแล้วนะทุกคนอุ้ยอุ่นๆร้อนๆคลายหนาวยามเช้า อร่อยตอนเช้าก็หนาวๆเย็นๆอยู่เนาะแต่ว่าพอบ่ายมาก็ร้อนเฮ้ย คนเสร็จแล้วกัดไข่อัลมอนด์ กรุบกรุบอุ้ย หวานกลมกล่อมอร่อยมากๆเลย <coughs> หวานมันนิดๆเสียง เข้มข้นหวานมันอ่ะ อร่อยมาก หวานแบบหวานธรรมชาติของถั่วทุกคน นมโอ๊ตเงี้ยไม่ได้เติมน้ำผึ้งน้ำตาลความหวานใดๆนะ อุ่น อันนี้อัลมอนด์ กับโดนอัลมอนด์กับเม็ดเจีย เม็ดเจียเขาก็เหมือน เม็ดแมงลักเนาะ อุ๊ยนี่ มีโอ๊ตมีเจียมีอัลมอนด์ สุดยอด อุ่นๆมา กินด้วยกันสักแก้วไหมคะ กินเสร็จแล้วเด็กตามมาพอดีเลยอ่ะแง้วบ๊ายบายทุกคนก่อนมาปิดคลิปกับแม่พอดีเลยบ๊ายบายค่ะแม่อิ่มแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ยิ้มหวาน